Jambalaya club is fine, feel the combo. For tonight I'm fantasy by J Mio. Pick it up, feel for time, let me get you. Sunrise can we have big fun on the bayou. Jambalaya club is fine, feel the combo. For tonight I'm fantasy by J Mio. Pick it up, feel for time, let me get you. So long can we have big fun on the bayou. Jambalaya club is fine, feel the combo. For tonight I'm fantasy by J Mio. Pick it up, feel for time, let me get you. So long can we have big fun on the bayou.
สิ้นปีถ้าไม่มีพี่มา น้องว่าจะไม่รอคอย คนหัวใจเลื่อนลอย ขอคอยคนโง่เขลา ใครเอ่ยใครเขาเท่าไรตัวน้องจะเอา เพียงมีตอกเก่า เงินร้อยเดียวก็เอา ไม่เป็นเต่า พี่รอคอย คอยพี่กลับมาเคลียร์ น้องจึงได้เนียงแก้มคอย มาทิ้งให้เหงาใจ แล้วใครจะเนียงแก้มคอย เราจะมาพบรัก เมื่อตะวันลับไป ฉันลองใจ อย่าไปสิจงฟัง ฟังสิฟังสักนิด แล้วอย่าคิดว่าฉันสอนว่าฉันสั่ง ฟังสิฟังฟังกันเล่นเพลินเพลิน แต่มันสุขเหลือเกิน ไม่เชื่อฉัน ลองใจ
หนวดคนดำช่างดำดำดำดูงามคำหนวดคนดำไม่เหมือนใคร หนวดคนโอเคมีเสน่ห์เหลือใจอยากตัดหนวดคุณไว้ ซุกไว้ในใต้หมอน หนวดที่รัก ฉันรักฉันรักคุณแน่นอนโปรดจำไว้อย่าให้เคยทอนระงานขาดตอน ถ้าคุณให้ใคร ถอนหนวด
แต่ คนตา สุดาวันดี ทวนนาชวีอารีสา ถึงเจ้า จะลืม พี่ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญไป หากใครไม่ได้
กอดลูกชายกอดกับหัวใจนอนแน่นอนกอดงา จะไม่รัก ก็ไม่บอก หลอกให้ฉันกลับนั้นทุ่มเทหัวใจ ให้กับเธอหมดมากมายตั้งเท่าไรแต่สุดท้ายไม่มีอะไรสักอย่างพลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายกาเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้จะเสียจนเป็นเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
ปวงสตรีสมเป็นสีช่อเจิดชอน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น หอมทุกวอนระบือกลอน
เพียงเธอส่งยิ้มให้มานิดหนึ่ง ทำเอาฉันซึ้งจริงๆไปนานด้วยรอยยิ้มของเธอที่ช่องฟ้า เติมเติมความหวังให้อย่างเพียงพอ หากเมื่อไรคนเคียงเคียงร่วมใจ จะนมนานแค่ไหนจะขอเฝ้ารอ
นะคะคนชรานะคะที่บ้านพักคนชราเป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท ทุกบาททุกสตางค์กว่าเราจะเก็บหอมรอมริบจากการที่มามีจิตอาสานะคะในการร้องเพลงให้ทุกๆท่านฟัง เพื่อที่จะนำเงินปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ไปให้กับผู้ที่ประสบภัยประสบความทุกข์และเป็นผู้ที่รอคอยความหวังจากพวกเรา ทุกๆท่านนะคะแม้แต่บาทหรือ ไม่กี่บาทนะคะทุกๆคนนะคะก็จะได้รับนะคะอานิสงส์จากบุญนั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่นั่งฟังอยู่ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะพี่น้องประชาชนนะคะได้ที่ได้บริจาคให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะคะในการทำบุญร่วมกันนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่รอ
มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ
ตอบตอบมาหน่อยที่ทองเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจให้ตายกับสักคนหากว่าใคร เขามันหลอก ยังพอจะหลบหลบหลีกได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน
เห็นใจคนมีเมียที่ปัญหาทุกวันจะแบ่งปัน เวลาไปหาสามวัยเธอก็รู้ ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา ไม่ใช่ตัวคน เพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาและเป็นธรรมดา โทษด้วยนะที่จะไปหา ที่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ จังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดจะค่อยเดินหลังเลยน้องอย่าเหงาคอยและเจ้าหูกันแต่สองคนหักกันมาตั้งโดนบ่อยากมีรอยร้าว
มาพ่อให้ดีใจน้ำแน่มาพ่อให้ละดีใจน้ำแน่ให้มาแม่พอได้ไล่อย่าเกินละเมยหน้าในนี้น้องผู้นี้ยังอยู่บ่ทันตายถึงว่ามีสิทธิ์หลายหลายอ้อมกันมา วันว่างงานมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจก็เรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสำคัญฉันยอมรวมตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่ยังทรมานถูกประจานเมียน้อยยังคอยคุณ
เก็บความรักไว้ในฤทัยสลัดรักไว้ชั่วนิจนิรันดร์ รักเป็นบุพเพสุขสันต์ ขอรักฉันสืบสานชีวา ความรักนั้นคือการให้ทุกส่วนดวงใจ รักคอย
ความรักที่ล้นคุณค่า วันเวลา